ตลอดชีวิตเลยนะ ว้าย โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับFaNozchอีกแล้วนะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ Minecraft เวอร์ชัน 1.18.1 นี่เองครับผมก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก็เพิ่งออกมาเลยมันไม่เพิ่งออกมามันออกมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะฮะก็คลิปนี้นะผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนี่เองนะครับก็เป็นคลิปเอาชีวิตรอดก็คลิปแรกในบ้างในช่องไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คลิปแรกแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกแบบเวอร์ชันในคอมนะปกติเคยแบบเล่นแต่ในแบบโทรศัพท์ไง ก็เล่นในคอมมากก็เป็นเปิดประสบการณ์ใหม่นะ โอเคก็หลังจากคลิป100 วันที่แล้วก็ไปฝึกเอาชีวิตรอดมานะครับก็ตอนนี้ ก็เล่นดีขึ้นนะไม่ใช่แบบเล่นแบบ100 วัน100 วันคือแบบเล่นอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือแบบผมเล่นแบบมีจุดหมายนะว่า เราจะทำอะไรต่อนะแบบว่าทำมันนู้นเสร็จแล้วก็จะทำนั้นต่อแบบมันต้องเชื่อมโยงกันนะโอเค โอเคครับก็ตัดไม้กันครับตอนนี้ ตัดไม้เลยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นแรก Minecraft คือการตัดไม้นะครับไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บแล้วก็ game mode 1แล้วก็บินไปสร้างบ้านอะไรลอยฟ้าดุนไม่ใช่นะฮะต้องตัดไม้นะครับทุกคนเราจะไม่โกงกันนะครับโอเค นะก็ craft เป็นขวานกันเลยนะครับอันดับแรก บางคนอาจจะ craft เป็น pickaxe นะแต่ผมจะ craft ขวานก่อนนะแล้วก็ pickaxe ตามหลังนะความจริงก็ craft pickaxe ก่อนก็ได้แต่ผม อันนี้เป็นความชินนะ <laughs> คือชอบ craft ขวานก่อนนะคือ EP นี้นะครับเราก็จะ หาพวกแร่เหล็กกันก่อนนะฮะเพชรจะพึ่งก็ได้นะเพราะว่ามัน อาจจะยังไม่ถึงเวลาเราของเราตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราแบบเพิ่งเริ่มเกมมาเลยเราแบบ EP แรกอะเราเจอเพชรนี่คือเป็นอะไรที่ถือว่าสุดยอดแล้วนะแต่อาจจะต้องเจอเพชรใน EP กับไอ EP หน้าๆนู่นนะครับในข้างล่างนี้ก็จะเป็นถ้ำในเวอร์ชันใหม่ที่มันจะลึกกว่าเดิมนะครับข้างล่างมีอะไรบ้างมีทองแดงมีเหล็กแล้วก็มีถ่านตรงนู้นนะฮะตรงนู้นก็มีเหมือนกันโอ้ว้าวเยี่ยมไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องย้ายที่กันนะครับผมจะย้ายไปไม่ใช่ย้ายดิผมจะต้องลงถ้ำนะลงไปในหลุมนี้นะเพื่อจะไปหาพวกแร่หรือไป หาพวกอะไรที่มันแบบไอ ที่มันแบบสามารถต่อยอดให้เราไปทำแบบให้เราพัฒนาอะไรในอนาคตได้นะโอเคแล้วอันดับแรกเรามาขุดตรงนี้กันนะครับมันจะเป็นการแบบสร้างน้ำให้เราแบบลงไปเฮ้ยอะไร shader loading คือผมใส่โซเดียมนะเขาเรียกโซเดียม <laughs> ใส่โซเดียมมันเป็นไอเนี่ยมันเป็นตัวแบบทำให้เกมลื่นขึ้นนะแล้วก็ใส่ Iris shader ไปด้วยครับจะเป็นมัน Iris shader คือมันจะเป็นแบบเปิด shader นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่ครับ ค้าง นี่ครับนี่คือ Iris shader จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคผมปิดดีกว่านะคือมันไม่ได้แหลกนะคือมันมัวตาผมมันแสบตานะทุกคน ปึ๊บนี่อุ้ยลึกอยู่นะเจอมาลงมาเจอลาพิษคือลึกนะทุกคน เราจะขึ้นไปไงอ๋อขึ้นมาทางน้ำดิ <laughs> ไม่น่าถาม โอเคครับเรามาขุด หินตรงนี้กันนะฮะ นี่เราก็จะได้เข้าสู่ยุคหินสักทีนะฮะ Stone Age นะฮะเยี่ยม นี่ว่า craft เป็น pickaxe หินนี่เราต้องรีบ craft pickaxe หินนะเพราะว่า pickaxe นี้เป็น pickaxe ที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราตลอดนะฮะตลอดชีวิตเลยนะ ว้าย อะไรวะ เดี๋ยว ไม่นะ โอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่โดน โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้เกือบแล้ว โอ้เมื่อกี้ creeper มันเข้าหลังอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดหลายคนอาจจะเกลียดด้วยคือมี creeper มันชอบมาเล่นตูดเรานะไม่ชอบแบบมาดักตูดเราอะอุดเลยครับนี่ โอเคเราจะได้ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ปลอดภัยขึ้นประมาณ 100% เลยนะฮะถ้าไม่มีลาวา โอเค คุยกันดีกว่านะครับเฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยไอ้บ้า เกือบแล้วEP นี้เราก็ต้อง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.18 นะเพราะว่าถ้ำมันเยอะนะครับหลุมมันเยอะแบบอยู่ดีเดินไปเดินมาตกหลุมแอะตายนะครับปิดตำนาน FaNozch ตกหลุมตายแต่ผมไม่เคยตกหลุมตายในเวอร์ชันนี้นะผมเห็นคนแบบหลายคนที่ทำแล้วเล่นแล้วแบบตกหลุมตายนี่คือแบบโอ้โหผมอยากเป็นแบบนั้นมากแบบอยากเจอแบบนั้นมากแบบอยากเจอครับแบบอยากโดนอยากเดินอยากสักพักอยู่ดีเดินตกหลุมตายแปะนะ <laughs> วู้ วู้มีเพื่อนด้วยแล้วก็มีเหล็กตรงนี้ วู้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าพึ่ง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  มาดิ อึ๊บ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  เอ้ยไม่โดน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บตายอุ้ยเรียบร้อยครับ Monster Hunter นักล่าวายนักล่านักล่าอะไรล่ะนักล่าอะไรล่ะ ใช่ แป๊บนึง ผมไปคราฟโลกก่อนผมเคยตายเพราะ skeleton มาหลายครั้งแล้วตอนเอาชีวิตรอดเนี่ย นี่คือจะเป็นการล้างมือของผมนะล้างมือฮะแก้มือเอาหายไปไหนวะ เอ้า ไอ้บ้าโอ้อะไรวะไม่เข้าใจ skeleton อยู่ก็หายกะจะมาก็กะจะมาก็มากะจะหายก็หายเรามัดระวังกันก่อนนะว้าวโอ้เหล็กเยอะจังเฮ้ยนั่นอะไรอะปลาหมึกแล้วก็ creeper ว้าว ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง โว้ยไม่โดนไม่โดนทำไม เฮ้ยโหมันเริ่มมากันแล้วมันเริ่มมากันแล้วมันเริ่มมากันแล้ว มันเริ่มมากันแล้วระเบิดระเบิดระเบิด ตูม ตูมนี่วายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเอาใหม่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  เยี่ยมสวยตอนนี้ผมเชื่อผมมีโล่คือผมสุดยอดแล้วตอนนี้นี่เราอยู่ Y เท่าไหร่อยู่ Y 21นะยังไม่เจอเพชรเพชรอยู่ที่ Y ล่างๆเลยนะ นั่นตัวอะไรนะ อะไรแดงๆอ่ะสไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมน No Way Home มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากไปหาดูกันนะครับ Spider-Man No Way Home นะฮ่าตรงนี้มันเป็นถ้ำน้ำมีทองตรงนี้แล้วก็แมกมาตรงนู้นแล้วก็ lapis อู้ถ้ำนี้มันสวยจริงๆเลย ดูเราคิดถูกอย่างที่เราอู้ตรงนี้มีทองเราคิดถูกใช่ไหมที่เรา ลงมาตรงนี้ทุกคนตรงนี้เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห เยี่ยมโอเคเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะของเราน่าจะพอแล้วแหละนะแล้วก็ตอนนี้น่าจะมืดแล้วด้วยนะฮะโอเคเรากลับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับทุกคนอึ๊บ โอ้ ทำไมต้องทำเสียงแบบอึ๊บอ่ะด้วยวะ roleplay ว้าย roleplay ขอโทษครับอู้ตรงนู้นก็มี แบบเฮ้ย 303โอ้ เฮ้ยผมอยากได้ not today ป่ะ not today thank you ป่ะ ขอบคุณครับฮึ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 บหลบแบบพระเอกนางอู้เกือบเทแล้ว อึ๊บพระเอกนางหลบระเบิดในน้ำแต่ผมหลบธนูในน้ำครับทุกคนเอามา แกเป็นแค่อาหารของฉันตอนนี้วิแกน่ารักจังเลย วิวิวิ โอ้ไม่ได้เอาเหล็กมาฆ่าก่อนแล้วกัน ไหนตัวหนึ่งอยู่นู่นเยี่ยม ขอบคุณครับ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 แล้วก็ครับเป็นตรงนี้ครับทิ้งครับจะจริงจริงจริง อึบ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 ขวา หลับสบายนะครับทุกคน เช้าวันต่อมา อู้หูมันโดนเผาแล้วครับทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยวะ ไม่ <laughs> เข้าใจตัวเองโอ้ยอาหารจ้าขอหน่อยแล้วกันอี อุ้ยอุ้ย ใช่ไหมครับ303 <laughs> เป็นรูปไม้กางเขนที่มันมาจากไหนไม่รู้นะโคตรตำนานเลยแบบไอ้อะไรวะมีมไม่ใช่มีมเป็นแบบ ไม้กางเขนที่พื้น303 confirm <laughs> โคตรชอบเลยมา เผาอาหารไป อู้เหล็กเราเยอะมากนะทุกคนทำเป็นนี้ดีกว่าเป็นเกาะเลยเป็นเสื้อเกาะ นี่ครับสตงแข็งแกร่งนะฮะ อุ้ยนั่นอะไรนะว้าวอยู่ในมุมเหรอพี่ครับผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ไปเรียกพี่เลยพี่กำลังหลับอยู่ใช่ไหมผมรู้ แต่พี่เสียเลือดนะเมื่อกี้พี่ลงมานะเสียเลือดนะครับพี่เสียเลือดนะพี่เสียเลือดนะกัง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  อร่อย โอเคได้กางเกงมาแล้วตอนนี้ขอบคุณครับลาพิษโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามีคนอยู่ไหมจ้า สวัสดีจ้า ไม่มีคนมีแต่ผีโอ้เยี่ยมไปเลยโอเคตรงนี้มีอะไรบ้าง จุ๋ม ตรงนี้มีถ่านอุ้ยไม่ใช่มีแค่ถ่านมีสเกลด้วย อึบ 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 ตกไปดิตกไปดิ ยิงไปดิขอบคุณครับนี่ วิข้างล่างลึกกว่าเดิมใช่ไหมดู redstone ตรงนู้น ต้องมีเพชรแล้วแหละขนาดจังหวะนี้ต้องมีเพชรแล้วแหละจังหวะนี้ถ้ามีเพชร EP นี้คือสุดยอดมากเลยทุกคนจะเพชรกันใน EP แบบ EP แรกเลยอะถ้าถึงไอ้ชั้น deepslate แล้ววะทุกคนแปลว่าเพชรเฮ้ยนั่นอะไรเอานั่นซอมบี้บ้านว่าเพชรเห็นฟ้าฟ้าไอ้บ้าเอ้ยเหล็กตอนนี้เรามีเยอะกันมากแล้วนะฮะแบบเราแบบขุดจนเบื่อแล้วประมาณว้ายโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว อัปเกรดดาบให้มันเป็นดาบแบบนี้ดีกว่าแบบเป็นดาบแบบอะไรวะ ไอ้ดาบเหล็กเลยดีกว่าไอ้ตัวนั้นก็พยายามขึ้นมาหาผมนะฮะไม่มีทางหรอก ขวานเป็นขวานหิน โอเค ฮึบ เอาละลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเออเยี่ยม มันอยากตีมากใช่ไหมได้ นี่ อี อีอุ้ย นี่มีการเผาศพไปด้วย <laughs> ชาปนกิจนะฮะ <coughs> สิ่งอะไรสิ่งปลาหมึกปลาหมึกเกยตื้นเอาไอ้โง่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 โง่ ตายไปเอา drop ไหม drop ครับทุกคนเยี่ยม อุ้ยนั่นมัน mineshaft นี่นะ แล้วก็มี skeleton ตรงนี้3ตัววายวิ่งกันเองสมหน้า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 เออ สมหน้าสมหน้าสมหน้า สมหน้าสมหน้า สม ยิงกันดิยิงกันดิ มีกันว่าโอ้จบแล้วอุ้ยอะไรตัวอะไรอุ้ยมีตัวมาเผือกเผือกเผือกอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อุ้ย เยี่ยมเฮ้ยผมเน้นก่อนเดี๋ยวผมตายอึ๊บโอเคเยี่ยม โอเคหาเพชรต่อดีกว่านะฮะโอ้ยตายเพราะ skill เมื่อกี้กับไอ้อะไรวะไอ้ไม่ใช่ธนู <laughs> อะไรวะไอ้สไปเดอร์แมนเออ No Way Home แต่แดนผมใส่ shader ดีกว่ามันจะเป็นการทำให้เราเห็นแร่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอ้โห เออวะโชคหาเปิด shader หาเดี๋ยวนะครับทุกคนสวัสดีครับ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 ตีครับตีครับตีขอบคุณครับโอเคเยี่ยมครับเท่ครับเท่ นั่นอะไรฟ้าน่ะเฮ้ยเพชรใช่ไหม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 เพชรจริงๆด้วยทำไมเราไม่เห็นตอนแรกวะเฮ้ยเพชรเพชรเพชรเอ้ยFaNozch เจอเพชรแล้วเย่เฮ้อู้ diamond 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 ว้าว diamond แต่ไม่เจอแค่เดียวเองอะทุกคนโอ้ เฮ้ยเพชรใช่ไหมเมื่อกี้ฟ้านั่นไงใช่ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย แต่ข้างล่างมี creeper ครับ creeper 3ตัว หน้าตูดว่ะ เราจะทำอะไรแบบนี้ทำไมมันต้องมาเจออุปสรรคด้วยวะขุดเพชรก่อนแล้วกันนะ creeper อย่าเพิ่งขึ้นมานะ เฮ้ย โอเค3อันวาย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 เกือบแล้ว โอ้เราเจอเพชรมา3อันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ y เท่าไหร่ครับ y 10 -19 นะฮะโอ้โหโอเคกลับถึงบกสักทีนะฮะโอเคมืดเลยมืดทุยมืดด้วยนอนกันดีกว่านะครับโอ้โห เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็ จบยังจบเถอะ <laughs> แป๊บนึงก่อนจะจบขอ เผาแร่นิดนึง นะครับก็ได้เพชรมาด้วยนะครับ EP นี้นะ EP แรกได้เพชรแล้วนะฮะทำกล่องก่อนดีกว่านะฮะ โอเคแล้วก็ใส่เพชร แร่อะไรต่างๆลงไปนะเฮ้ยแป๊บนึงขออัดบล็อกอันนี้ก่อน ลาพิษ เยี่ยมครับ ก็ redstone ด้วย โอเค โอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันใช้เวลามาตั้ง 30 นาทีแล้วนะในการอัดคลิปนี้แล้วก็ทุยโอเคเฉยโอเคนะครับก็ขอจบ กันเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับส่วน EP หน้าแล้วก็น่าจะ น่าจะแบบ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะน่าจะแบบเปลี่ยนสถานที่แล้วน่าจะสร้างบ้านกันใน EP หน้าแหละไปสร้างข้างบนนะโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ อย่าครับกดพวกนี้ด้วยนะครับจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคือถ้าไลค์ถึง10ไลค์แค่นี้ผมก็แบบดีใจแล้ว55 5ถึง5ถึง10ไลค์แค่นี้ก็ดีใจนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับ